ตัวอย่างต่อไปเป็นข้อสอบ Entrance ปีสามหก เชือกแขวนบนเพดาน มีลิงมวล ยี่สิบ กิโลกรัม โหนเชือกอยู่สูงจากพื้น สิบ เมตร ได้ลูดตัวลงมากับเชือก ด้วยความเร่งคงที่ ถึงพื้นใช้เวลา สองเซก ความตึงเชือกเป็นเท่าใด ไม่คิดมวลเชือก โจทย์ข้อนี้ไม่ได้ให้รูปมา เราก็มาวาดเอานะ มาวาดเอาก็มีเชือกนะครับ แล้วก็มีลิงไต่ก็เราก็เขียนเป็นก้อน สี่เหลี่ยมเอานะครับ มีมวลเท่าไหร่ลิงมีมวล ยี่สิบ กิโลก็ ยี่สิบ กิโล โหนเชือกจากพื้น สิบ เมตรนะจากพื้น สิบ เมตร ลูดตัวลงมาถึงพื้นใช้เวลา สองเซก ก็จะมีแรงที แรงตึงของเส้นเชือกนะ ทิศทางไปทางนี้นะ A นะ ลูดตัวลงมานะฮะลูดตัวลงมานั้น A ก็จะมีทิศทางลง มวล ก็จะมีทิศทางลงนะ ตรงนี้ให้เป็น เอ็ม จี ทิศทาง จากซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะฮะ A เนี่ยเขาไม่ได้ให้มานะแต่โจทย์เนี่ย บอกว่า อยู่สูงจากพื้น สิบ เมตร ใช้เวลาไต่ลง ถึงพื้น สองเซก เราก็ต้องมาทำให้เป็น A นะครับ จากสูตร S เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง A T ยกกำลังสอง S ระยะทาง ก็คือ สิบ เมตร เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง คูณ A คูณ T T ก็คือสองเซก สองยกกำลังสอง ก็จะได้ A เท่ากับ สอง จุดห้า ครับ และ A ก็เอามาแทนที่ซิกมาเท่ากับ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ซิกมา F ซิกมา F A มีทิศทางลงนะครับนั้น ก็ก็ขึ้นด้วย เอฟ จี ครับ T มีทิศทางตรงข้ามมีทิศทางขึ้น ลบด้วย T เท่ากับ เอ็ม เอ แทนค่าเข้าไป M มวล ยี่สิบ นะมวลยี่สิบ G คูณสิบ ลบ T ต้องการหา T นะ เท่ากับ M M ก็คือยี่สิบ A เราได้ไปแล้วคือ สองจุดห้า และสมการ ก็จะได้ T เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อต่อไป เป็นข้อสอบประจำปีสามเจ็ด ผลัก วัตถุสองก้อนในแนวระดับ ที่วางบนพื้นรูป โทษทีที่วางบนพื้นราบ ด้วยแรง ยี่สิบ นิวตัน ทั้งลูก ขนาดของแรงที่มวล แปด กิโลกรัม กระทำ บนมวล สอง กิโลกรัมมีค่าเท่าไหร่ อันนี้ก็ให้รูปมา เราก็จะวาดรูปก็ได้ตรงนี้ก็คือ มี F เท่ากับ ยี่สิบ นิวตันนะฮะ มี F นิวตัน มีรูปตรงนี้ก็คือตรงนี้มวล สอง กิโล นะ ตรงนี้มวล แปด กิโลกรัม นะครับ F มีทิศทาง มาทางนี้นะครับ ก็จะได้ A A ก็จะมาทิศทางนี้ อ่า อันนี้นะครับ A ของมวลสองกิโลกรัมกับมวลแปดกิโลกรัมเนี่ยก็จะมี A เท่ากันนะ สองก้อนน้อยจะมี A เท่ากัน นี่จากโจทย์เนี่ย เขาบอกว่า ขนาดของแรงที่มวลแปดกิโลกรัมกระทำบนมวลสองกิโลกรัมมีค่าเท่าไหร่นะ ถ้าเราตรงนี้ก็คือมีจะ คือเมื่อมีเมื่อมีแรงกระทำตรงนี้ก็จะมีแรง ที่หน้าสัมผัสของสองนิวตันกับที่ไอ้ตัวทีสองกิโลกรัม กับแปดกิโลกรัมนะ ตรงเนี้ยจะมีแรง ทั้งแรงกิริยากับแรงปฏิกิริยา กระทำนะ ส่วนอันไหนจะเรียกแรงกิริยาปฏิกิริยาเนี่ยอันนี้ ยังไม่บอกนะฮะแต่ให้รู้ว่าตรงเนี้ยมันมีทั้งสองแรงนะ บางคนเนี่ยบางตำราก็จะใช้คำว่า R นะฮะ แต่ในที่นี้จะขอใช้คำว่าแรง F ต้าน นะฮะเพราะว่า เราใช้คำว่า F ต้านเนี่ยไม่ว่าจะหาแรงปฏิกิริยาหรือแรงกิริยาเนี่ย เวลาคำนวณออกมาเนี่ยแรงมันเท่ากันอยู่แล้วนะ อย่าไม่อยากเรียกว่า R เพราะมันจะจะสับสน นะแล้วแต่คนบางคนคิดว่าเออเข้าใจคำว่า R เนี่ย เป็นอะไรเนี่ยก็ใช้ได้นะไม่ไม่ได้ไม่ได้ห้ามอะไรเพราะนี่นี่คือตำรานะ แต่แต่แต่ที่นี่ขออนุญาตใช้คำว่า F ต้านนะฮะ เพราะเขาเข้าใจความตรงนี้มากกว่านะ จึงขอตรงนี้แต่เพียงแต่ว่าถ้าใครมาดูตรงนี้ก็ต้องให้เข้าใจว่าเออ ทำไมไม่ใช้ R ทำไมมาใช้คำว่า F ต้านนะก็มีที่มาที่ไปที่อธิบายให้ฟัง ทีนี้มาคิด เราจะมาหาค่า A กันก่อนนะเราก็คิดคิดทั้งระบบก่อนนะครับคิดทั้งระบบ นะ การคิดทั้งระบบเนี่ยลักษณะคิดจะคล้ายกับไอ้ที่เชือก นะมีมวลหลายมวลแต่ มีเชือกผูกกันเนี่ย วิธีก็จะคิดเหมือนกันคล้ายๆกันก็คือเรื่องของคิดทั้งระบบคิดเป็นก้อนแต่ละก้อนนะแต่เราต้องรู้ให้ออกว่า อะไรที่พอมันติดกันเนี่ยมันจะ มีแรงกระทำคนละอย่างกัน นะทิศทางอาจจะมองคนละอย่างกันนะแต่ หลักพื้นฐานในการคิดคือ คิดทั้งระบบ กับคิดเป็นก้อนนะเหมือนกันครับ นี่เรามาคิดทั้งระบบ เมื่อคิดระบบจากซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะ ซิกมา F นะถ้าเราดูทั้งระบบ ซิกมา F เนี่ย A มีทิศทางตรงนี้นะ F F ก็มีทิศทางเดียวกับ A นะ ก็คือ F ก็มีเท่ากับ เท่ากับ ยี่สิบ นิวตันนะครับเมื่อเราคิดทั้งระบบ นะเราก็ยังไม่ตรงนี้เราไม่คิดนะ ถ้าเหมือนกันจะมองว่าถ้าเป็นเส้นเชือก ถ้าเป็นเส้นเชือกเนี่ยแล้วมีสอง สองอ่ามวลสองก้อนที่มีเชือกผูกกันเนี่ย พอเราคิดทั้งก้อนเราก็จะไม่คิดแรงดึงของเส้นเชือก แต่นี่มัน เป็นเรื่องของมวลที่อยู่ติดกันนะเมื่ออยู่ติดกันเนี่ย เมื่อเราคิดทั้งระบบเรายังไม่คิด แรงต้านกับแรงกระทำตรงนี้นะครับ นั้นคิดระบบเราก็จะมี F เท่ากับ ยี่สิบ อยู่แรงเดียวนะครับ เท่ากับ M นะ เท่ากับ M M มีคิดทั้งระบบก็คือสองบวกแปด สองบวกแปด คูณด้วย A นะ ย้ายสมการนะ ก็จะได้ A เท่ากับเท่ากับสอง แต่โจทย์เนี่ยให้หาแรงที่มวลแปดกิโลกรัมกระทำที่มวลสองกิโลกรัม นั่นก็คือแรงตรงนี้แรงที่อยู่ระหว่าง หน้าสัมผัสระหว่างมวลสองกิโลกรัมกับแปดกิโลกรัม ก็จะมีแรงสองอย่าง นี่เรามาคิดที่มวล สองกิโลกรัม นะครับ คิดที่มวลสองกิโลกรัมเนี่ย เมื่อเราดูเนี่ยเราก็มาวาดไดอะแกรมใหม่นะที่มวลสองกิโลกรัมเนี่ย F ยี่สิบตันก็ของเดิมนะเรามาเขียนรูปสองกิโลกรัม เมื่อคิดสองกิโลกรัมเนี่ย เราผลักแรงยี่สิบกิโลกรัมมาเนี่ย จะเกิดแรง ที่มีทิศทางลูกศรเนี่ย ไปที่สองกิโลกรัมนะไปที่สองกิโลกรัมนะ แค่เราต้องรู้ว่าทิศทาง ไปทางไหน นะครับดูจากไดอะแกรมนะ ไม่ต้องไปสนใจว่าคือแรงต้านหรือแรงกระทำหรือแรงปฏิกิริยาแรง กริยานะเราดูลูกศรนะถ้าเราคิดที่มวลสองกิโลกรัมนะนะมาตรงนี้นะ ก็จะเกิดแรงต้าน ที่สองกิโลกรัมเนี่ย ก็เกิดแรงตรงนี้ ซึ่งเป็นแรงต้านจากมวลแปดกิโลกรัม แต่เราไม่เขียนนะเพราะเราเขียนบล็อกบล็อกไดอะแกรมที่สองกิโลกรัมเพื่อให้การคำนวณมันง่ายนะเราแยกมาอย่างนี้เพื่อให้ง่าย จากซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ซิกมา F แรงกระทำมาทางนี้นะ A มีทิศทางทางนี้ก็ ยี่สิบ นิวตัน ครับ แรงแรงต้านฮะ กระทำตรงนี้ นะ ก็ก็เป็นลบ F ต้านนะครับ เท่ากับ M ที่ สอง กิโลกรัม A เราหามาได้คือ A เท่ากับ สอง ก็จะได้ F ต้าน เท่ากับ สิบหก ตัวอย่างต่อไปนะเป็นข้อสอบเอนทรานซ์ปีสี่หนึ่ง แท่งไม้มวล สอง กิโล สาม กิโล และ ห้า กิโลกรัม วางติดกับพื้นเกลี้ยง ถ้าออกแรงผลัก สิบ นิวตันดังรูป จงหาขนาดของแรงที่แท่ง ไม้ สอง กิโลกระทำต่อแท่งไม้ สาม กิโล รูปมีรูปให้ดังรูป ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะ มีแรง สิบ กิโลกรัม มวล ห้า สาม สอง พื้นเกลี้ยงคือพื้นที่ไม่มีแรงเสียดทานไม่มี friction เมื่อมีแรงกระทำมาทางนี้นะ ผลักมาทางนี้ ก็จะเกิด ความเร่งที่ที่ทางนี้ บอกให้จงหาแรงที่แท่งไม้ สอง กิโลกระทำต่อแท่งไม้ สาม กิโล ก็จะมี แรงกระทำ ตรงนี้ นะฮะ อันแรกครับเรามาคิดทั้งระบบก่อน คิดทั้งระบบ คิดระบบซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ซิกมา F นะ A มีทิศทางนี้เอา F สิบ นิวตันขึ้น นะ คิดทั้งระบบ ไม่มีแรง ตรงอื่นแล้วไม่ไม่มีแรงส่วนอื่น ตรงนี้ไม่คิดนะครับคิดทั้งระบบตรงนี้ไม่คิด เท่ากับซิกมา F คิดแล้วทั้งระบบก็คือห้าบวกสามบวกสอง A ก็จะได้ A มาเท่ากับ หนึ่ง ที่มาคิดที่มวลสองกิโลกรัม จากซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะแล้วก็มา แยกไดอะแกรมมาเขียนที่สองกิโลกรัมนะครับ มวลสองกิโลกรัมครับ เมื่อมีแรงสิบนิวตันดันมาทางนี้นะ F F ต้านคือทิศทางลูกศรก็จะมาทางนี้ครับ ศรทางนี้ A ทิศทางทางนี้ นะ A ก็มีทิศทางเดียวกัน แล้วก็มีมีค่าเท่ากัน ที่มวลสองกิโล F ตาม เท่ากับ M A ก็จะเท่ากับ M มีค่าเท่าไหร่สองกิโลกรัม คูณ A A คือหนึ่ง เท่ากับสอง นะ หรือ หรือ เราจะมาคิดที่มวลเพราะแรงที่มวลห้ากิโลกรัมกับสามกิโลบวกกับสามกิโลกรัมก็ได้นะเพราะว่า แรงกระทำเนี่ยมันมีกระทำที่หน้าสัมผัสระหว่างสองกับสามเนี่ยมันคือมีแรงตรงนี้เช่นกันนะนั้นถ้าเรามาคิดที่มวล ห้ากับสามกิโลกรัมเนี่ยนะ เราก็มาวาดไดอะแกรม เมื่อวาดไดอะแกรมเนี่ย เราจะได้ว่ามันก็มีแรงสิบนิวตันเหมือนกันนะครับมวลที่ห้ากับสามมันก็อยู่ติดกันนะครับเมื่อมี ถ้าสิบกรัมครับก็จะมีแรง เมื่อเรามีแรงดันตรงนี้เนี่ยดันมาเนี่ยนะ แรงที่มากระทำที่สามกิโลกรัมเนี่ย ก็คือมวลสองกิโลกรัมก็จะมีแรง ที่มีทิศทาง ลูกศรมาทางนี้นะครับก็จะมีแรงต้านมาทางนี้ นะ แรงต้านมาทางนี้ก็มาจาก แรงต้านของมวลสองกิโลกรัม F ต้าน A ก็มีทิศทางเดียวกัน จากซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะ เราดูไดอะแกรมตรงนี้ก็ก็จะมี F ทิศทิศทางเดียวกับ A ก็คือสิบ ทิศทางตรงข้าม มี F ต้าน คิดที่มวลเท่าไหร่ห้าบวกสาม มวลสองก้อนห้าบวกสาม A เหมือนกันคือหนึ่ง ก็จะได้ F ต้านเท่ากับสอง นะ สอง อันนี้ก็คือสองนิวตันสองนิวตันเท่ากันนะแต่วิธีคิดเนี่ย เราสามารถคิดได้ สอง สองตำแหน่งไอ้สองอย่างก็คือเพราะว่าแรงตรงนี้มันมีเราสองอยู่สองแรงมันอยู่ที่ว่าเราจะคิดที่ก้อนไหน หรือคิดที่ก้อนไหน นะครับอันนี้เราเมื่อเรามาคิดที่ สองกิโลกรัมก็จะมีแรงต้านมา ทางนี้นะ จริงๆตรงนี้เขาเรียกแรงกระทำนะแต่อย่างที่บอกว่าเราจะขอเรียกแรงต้านเพราะ ค่าเท่ากันเพราะถ้าเราดูตรงนี้มันคือแรง แรงกระทำนะ ส่วนที่สามกับห้าเนี่ย พอโจทย์ให้หาที่สองกับสามเนี่ยนั่นมวลตรงนี้ที่มีแรงกระทำเนี่ยมันก็คือสามกับห้า สามกับห้าแล้วก็มาเขียนไดอะแกรมแบบนี้ ถ้าเราเขียนไดอะแกรมแบบนี้ปุ๊บเนี่ย แรงสิบตันเนี่ยไอแรงสิบนิวตันเนี่ยกระทำที่มวลสองก้อนเนี่ยก็จะมีแรงต้านที่สองกิโลกรัม มาทิศทางทางนี้อันนี้คือแรงต้านนะ จาก ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ อันนี้อธิบายไปแล้วโทษทีนะก็คือก็จะได้ สองนิวตันเหมือนกัน เพียงแต่ว่า ถ้าเราคิด มวลสองแหละอันเนี้ย มันก็ต้องเอา สองก้อนเนี่ยมาบวกกัน สมการเนี่ยมันจะมีตัวเลขอะไรมากกว่า แต่ถ้าตัวเลขน้อยๆใช่ไหมมันมีห้าสองมันคำนวณไม่ยากเนี่ยมันก็ไม่มีผลอะไร ขึ้นอยู่กับเราว่าเราดูตรงนี้ กับดูตรงเนี้ย เราเข้าใจอันไหน ถ้าเราเข้าใจ อันไหนมากกว่าก็ควรใช้อันนั้น นะ ขึ้นอยู่กับเรานะ สิ่งที่สำคัญคือ คำนวณออกมาแล้ว ต้องเป็นคำตอบที่ถูกต้อง นะอย่างตรงเนี้ย มันจะมี แรงกระทำกับแรงต้าน มีสองแรงที่สวนทางกันอยู่เราจะต้อง คิดยังไง ตรงนี้มีแรงแบบนี้ เราจะคิด ยังไงนะครับ ข้อต่อไป เป็นข้อสอบเอนทรานซ์ปีสี่เจ็ด จากรูปจงหาแรงกิริยา ปฏิกิริยาระหว่างก้อน B กับ C นะ อันนี้ก็มีรูปให้นะมี F มี ก้อน A B C มีมวล เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม นะ ตรงเนี้ย โจทย์ข้อนี้จะบอกชัดเจนว่าจงหาแรงกิริยา ปฏิกิริยาระหว่างก้อน B กับ C ซึ่งหมายความว่า ตรงสองก้อนเนี่ยมีทั้งแรงปฏิกิริยากับแรงกิริยา แล้วก็เป็นแรงที่มี ค่าเท่ากัน นะ จากโจทย์ พื้นระดับ ราบและลื่น ราบและลื่นก็ไม่มี friction ไม่มีแรง friction ตรงนี้เป็น พื้นเกลี้ยงก็ไม่มี friction ไม่ต้องเอามาคำนวณนะ แต่โจทย์ข้อนี้ไม่มีบอก เมื่อไม่มีบอกเนี่ย ก็เป็นที่ รู้กันว่าเมื่อไม่บอกนะก็ไม่มี friction เช่นกัน นะครับ นี่จากโจทย์นะเรามาคิดทั้งระบบ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ โจทย์ข้อนี้ไม่ได้ให้เป็นตัวเลขมางั้นเราต้องใช้สัญลักษณ์ เท่านั้นนะ ซิกมา F นะ F มีแรงคิดทั้งระบบ มี F มาทางนี้ A ไปทางนี้ทิศทางเดียวกัน ก็ F นะ เท่ากับที่คิดทั้งระบบ ก็เอามวลสามก้อนมาบวกกัน เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง บวก เอ็ม สาม คูณด้วย A ย้ายสมการ เอา A มานะเท่ากับ A มานะ ย้ายไปนะ ตรงนี้ก็เป็น F ย้ายไป ก็จะเป็น หารด้วย เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง บวก เอ็ม สาม นี่โจทย์ ให้หาปฏิกิริยาระหว่างก้อน B กับ C นะ นะแรงปฏิกิริยากับแรงกิริยา A มีทิศทาง นั้น อันนี้ขอคิดที่มวลที่ C นะครับ เมื่อคิดที่มวล C เนี่ย นะก็จะมีแรง กระทำที่ C เนี่ยนะก็คือทิศทางนี้ จากรูปก็จะได้ทิศทางนี้นะ อันนี้ก็คือขอใช้เป็นเลข F ต้าน แต่จริงถ้ามองดีๆอันนี้ก็คือ ถ้ามองดีๆอันนี้คือ F ตะ F กระทำ นะ แต่ไม่อยากจะแยกให้มัน มากนะก็ขอใช้คำว่า F ต้านนะครับ ก็จะมี เอ็ม สาม จากซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ F ตาม นะครับเห็นไหม ตรงนี้เขาบอกให้หาแรงปฏิกิริยากับปฏิกิริยาเห็นไหม นั้นเราจะใช้ F ตามก็ได้เราจะใช้ F ต้านก็ได้ เออ F กระทำก็ได้ F กิริยา F ปฏิกิริยาก็ได้แล้วแต่เราอะว่าโจทย์ที่ไม่บังคับเนี่ยเห็นไหม ก็เท่ากับ เอ็ม เอ นะเมื่อ M M คือ อันนี้คือ เอ็ม สาม นะ A คืออะไร A เรามาได้อย่างนี้ก็คือ F ส่วน เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง เอ็ม สาม F ส่วน เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม